นี่ค่ะเป็นร้านไทย ในโยโกฮาม่านะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกัน
เดี๋ยวไงเลย มาเบิ่ง
ย่านช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งที่ขายของเยอะที่สุด ว้ายอ๋อคือหลายเดนี่ซัง
ซื้อเมื่อวานเท่าไหร่
ฟาดคนหนุน
เจ็ดสิบแล้วบ่
เฮ็ดแซ่บ
คือแซ่บนัว
จัดจัด
วันนี้จะพาไปเที่ยวร้านไทยในโยโกฮาม่ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยว่ามีอะไรขายบ้าง
เดี๋ยวมื้อนี้มีแขกรับเชิญพร้อม มื้อนี้มีแขกรับเชิญเพิ่ม เนสุซัง ไปเลยจ้า
วันนี้เราจะไปที่ไหนกันบ้างคะ
ไปดงกี
ไปดงกีไปในแฮม
ไปร้านไทยไปกินข้าวร้านไทย
เออ แล้วไปในแฮม
ไปครับไปซื้อของร้านฟิลิปปินส์
ในซังร้านในซังจะไปไหน
กินข้าวร้านไทยค่ะ
ครูสร้างมาหาผู้ชาย เกี่ยวบอกไงเลย มาเบิ่ง
ร้อยสามสิบหนึ่งหน่อยจ้า
ยังวัง
บอก
ไม่มีอันนี้ไม่มีปั่นมีเลย
มีอัน มีน้ำชาชาบักนาวอันนี้ชาเขียวชาเขียวนม
เออ ถ้าเอาอยากใส่มุกยังไงเดี๋ยว
เอ็ม แอล มีไซส์ด้วย
อันนั้นไม่รู้ไม่รู้กูขึ้น
ใส่มุกกันนะคะ
ไปเลย
นี่มาชาซึมิ
อันทาพิโอกะ
それでは
いります。
いります。
はい。
これは普通です。普通です。ほら。
オッケー。
すみません、二つ。
うん。
ไม่ได้กินกับพี่แบ่งกันกิน เดี๋ยวพี่กินไม่หมด
ได้แล้ว
เดี๋ยวซังมันเป็นมาจากขี้หมูมันบ่มีน้ำแข็ง ให้ อ๋อ ございます。เอามันเป็น
เรามาตื่นเต้นพ่อเรา อ้วน พนักงานตื่นเต้นพ่อเราเรามือสั่นๆมัน
นั่นนะ
อ่ะมารีวิว
เอาเนซัง
รสชาติรสชาติดูว่าเป็นไง
กินบ้างดิ เอา
แล้วพี่จะรีวิวเว้ย เดี๋ยวชิมให้ดู ซื่อๆว่าธรรมดา ธรรมดาไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่อ่ะ เจ้านี้ประมาณ ร้อยร้อยแปดสิบบาท รสชาติกับงานงานสู้ชาเขียวสตาร์บัคไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวดงกีนะคะ ย่านช้อปปิ้ง ในช้อปปิ้งที่ขายของเยอะที่สุด ใครมาก็ต้องมาตรงนี้ครับซื้อของกลับไทย
ของหนักดิ ของอะไร ของไหนอย่าง อะไรยัง อืมไปซื้อครีมไปตั้งเซรั่มครีมผมยังแม่อยากไปซื้อของ
อ๋อนี่แหละครับไทย
เย็นมือแล้ว
รู้หยัง
ฮะ
สมัยนี้น่ะ สมัยนี้ญี่ปุ่นน่ะ ไปไสมาไสน่ะต้องแบบว่า พกถุง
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 ถุงผ้า <laughs> ตอนนี้เจอร้านตุ๊กตาค่ะ คลิปตุ๊กตาเดี๋ยวจะพาเนซังกับหน่อยซัง ไปคลิปตุ๊กตากัน ไปดูกันเลย อู้โดเรมอนนะ ตัวกี่บาทนี่ เนซังมาลองโดเรมอน เออ
เปลี่ยนไปเที่ยวบ่ได้
บ่ได้เออ เขาตุ๊กตาโดเรมอนแพงไงเขาไม่ให้
เอาให้ร้อยหนึ่ง
อ๋อ
ที่ลีติ
<laughs>
ร้อยหนึ่งเอา โอ้
เดี๋ยวดูได้สั่งจะไปหยิบอะไรอย่าง <laughs> ไม่มีอะไรเป็นตะเอาเลย อ้าวไม่มีอะไรเป็นตะเอาอ่ะ สรุป <laughs> มันมีแค่ร้านเดียวเหรอแถวเนี้ย
หนักมากเลยหน่วยตั้งความธรรมดา
ไม่เหรอ ฉันว่าได้ยากป่ะ
หนักมากเลยล่ะ
ตัง
มันหนัก ก็กระเด็นเสียดายเงินเขาเลยไปหยอดปูนแล้ว
ลองไหมลองไหม
ร้อยเดียว
ข้างละหนึ่งร้อยเยนหรือ
ร้อยเดียวร้อยเดียวก็เสียวได้
<laughs> หรือข้างละสามสิบบาท นี่สั่งนี่สั่งไปละนี่สั่งไปละ นี่สั่งก็จะหยอดพันพันในสั่งหยอด ขอเลือกค่ะจะได้เด้อระหว่างหน่อยสั่งกับเนสั่ง จะได้แยกแท้ แก้ตัวไหนล่ะนี่
เอาเลยด้วยนะ
เออ โว้ยว้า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 ย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไป ทานข้าวร้านไทยกันนะคะ ไปเลย
ตั้งก็บอกว่า
เล่นไม่ได้แล้วออกจากร้านกัน
เอากระเป๋ามาแล้ว
นี่ร้านผัก ร้านผักเยาหยะ ในเจอของถูก
เราสั่งสามร้อยห้าสิบซื้อหมู่บ้าน
หลายวะอ๋อคือหลายเดนี่ซัง
ซื้อหมู่บ้านเท่าไหร่
พัดคนนุน
เบ็ดเสร็จแล้วแบบ
ประมาณสามร้อยยี่สิบเมื่อวานนะ
เท่ากัน
เท่ากันนะบ่
นี่แหละ
แต่นี่มันใส่นุนนุนนวดใส่เยอะ ปะ ถึงแล้วย่านไทยทาวน์ในโยโกฮาม่าไทยตรงไหน อ๋อเราจะถ่ายรูปเนี่ย <laughs> นี่ถึงแล้วนะคะ ร้านไทยในโยโกฮาม่า
คนไทยอยู่ในโยโกด้วยนะคะ
<laughs> หรือที่
สาวอุดรได้
สาวอุดร <laughs> คืองามแท้
เออ บ่าวขอนแก่นเด้
มาขอนแก่น จะดูก่อนเราจะกินก่อนเราจะอู้ขนม
โอ้
เดี๋ยวเรา จะจะดูก่อนหรือกินก่อน เอาไปแต่เซฟแท้
เบิ่งเดี๋ยวเราค่อยมาฟัง
โอเคเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเนาะเราก็กลับมาดู อ๋อนี่คืออะไรอ่ะเอาขนมคือเยอะแท้ ถึงร้านไทยแล้วนี่สั่ง
พ่อเลยเหรอวะ
เอาคนขึ้นมาไล่แท้ไหน
ยำเล็บมือนางยำหมูยอ
ยำมะยอไหม
ยำตะไคร้กุ้งสดยำทะเลปลาร้ายำหมูมะนาว
ยำหมูยอ นี่ยำอะไรอ่ะยำริบมะนาว
ตีนไก่ไหม
บอก ตัวนี้ยัง
นางรอกับข้าว
สั่งอะไรอย่างไปฟัง
หิวจัดต้องจะแบบกะเพราหมูสับไข่ดาวแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือไส้เอ็ดไส้ถ้วยน้อยอ่ะถ้วยหนึ่ง
ตำหมูยอ
ตำหมูยออืม
อืมพริกมันเผ็ด
ทอดพริก
พอละ
เป็นไง แซ่บบ่
แซ่บจ้า
รสชาติเป็นไง เผ็ด
เผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดแซ่บนัว
เผ็ดแซ่บนัว
อืม
จัดจัด
กินเหรอคะเขาเรียกกินเหรอ
เหมือนหิวจัด กินสามคนกินยังไงเบิดนี่
ถ้ากินข้าวเช้ามาค่ะก็หมดสิ
เบิดไปและจานหนึ่ง กะเพรา ก๋วยเตี๋ยวเรือ ว้าว อ่ะอ๋ออ่ะ
ว่าคำแบบเนี้ย
บ่กล้ากินอยากอาย
เออเอาไม่เอาไม่เอา
อันนี้ตำหมูยอ
เอาไม่เอาไม่ อันนี้
เอาไหมเอาไหม
อันนี้ผัดกะเพรา
เบิดแล้ว
จ้า
เบิดแล้ว อำเบิดแล้ว
โอ้
กินก๋วยเตี๋ยวอะไร
ลูกจิ้น
ลูกชิ้นเลย เอ้ย แซ่บ โอเค พอแล้วเดี๋ยวกินบ่ทันหมู่
บางคน ตั้งใจกินมาก เขาเซอร์ก็ไม่กิน
ของออกมาเราบอก
ไม่ได้ทำล้างน้ำแบบกินร้อน
อิ่มแล้ว เกลี้ยงแซะ
เราจะพาไปซื้อของร้านไทยกันนะคะ ไปกันเลย อ๋อตาคุ้ม ถ้าจะเอาอย่าง แต่ขนมน่ากินน่ากินเลยอยาก
จะเอาบักม่วงไปเอาตะกร้ามาให้เนี่ย
อันนี้ใช่ไหมที่จะเอา
แมน อันนี้
อันนี้อร่อยดี
เอออร่อยดี
อันนี้เป็น
อันนี้แมน
อืมอู้นี่อร่อยอ่ะ
อหย่าง นี่อยู่เห็นแล้ว
เนี่ย
ดอกรักไงจ๊ะ
ดอกรักเหรอ อ้าวคืองามเธอ รู้แล้วทำไมวันนี้พ่อแต่ผีบ้าพ่อพานิสังมา ขึ้นสองคันก็พ่อทั้งสองคันเนาะ อันนี้ก็มีร้านไทยนี่อีกร้านหนึ่งนี่ร้านน้ำใจ คาราโอเกะแวะไหม นี่ก็ร้านไทยอีกหนึ่งร้านอิ่มอร่อย ร้านไทยเยอะมากแถวนี้ไทยทาวน์ในโยโกฮาม่า อ๋อนี่ก็ร้านไทยเหรอ มีแต่ร้านไทยมาซื้อนี่ดีกว่าเนาะแก้วกี่บาทนี่
โอ้ยมาถึง
มาสำรวจร้านไทยอีกร้านหนึ่ง อ๋อนี่เป็นรสแซ่บไทยอย่างวุ้นเส้นนะ เมนูไทย
อันนี้แบบที่ยังไขออกซื่อๆแบบจงไปซื่อๆ
ว่าได
เมีย
เมื่อย
เมีย
ย่างไก่
เออ
ก็จะไปร้านแต่ละร้าน
เออ
ทางโคตรไกล
ต้องไปเบิ่งต้องไปเปรียบเทียบราคาของก่อนพอเปรียบเทียบเสร็จก็ต้องเลือกซื้อหม่องที่มันถูกที่สุด เพราะว่าเรา ใช้ชีวิตแบบระดับประหยัด ระดับสั้นแบบประหยัด
กินแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรขายอีกรอบกลับมารอบสองแล้ว หืม
บักอื้อบักอื้อคือ
บักอือ เท่าไหร่ร้อยยี่สิบ
บ่แม่นอันนี้ทำมาใน
เอา <laughs> นั่นแหละค่ะบักอืออยู่เสร็จละ
อืมจริง ชากะ
อือ เอาปลาร้ายี่ห้อไหนอะ
นี่เปลี่ยนเป็นอีสานภาคเหนือ
เอาปลาร้าอันไหนอะ ว่าน้ำมะพร้าวให้อันหนึ่ง มะพร้าวอันไหนอะอันที่เออที่นี้สั่งถือสีเขียวไหมเนาะ
เขาออกไง เออเอาใส่ไงได้
Thank you ทำสาคูไง
ไปกินยังไงกัน อ๋อเออ
เข้าไปหยิบปลาร้ามา เอายี่ห้อไหนเอาสองขวดไม่รู้ขวดเดียว ไม่ต้องมาบ่อยขี้ค้านมาอีกทีก็หยุดยาวพฤษภาเลย เออไม่รู้แล้วแต่อารมณ์
พวกเจ้าสองคนเนาะ
อย่างละยี่ห้อไหม
ไอ้หม่อมไอ้หม่อมแซ่บ
เอาอันเดียวเหรอ
จะเป็นกะปิ
นั่นแหละนะยี่ห้อน้ำปลาร้าแม่แม่อีพิมพ์นะ
เอียบ่แซ่บ
เอาพี่ไม้หรือพี่หม่ำ
อีสานนี่ก็ชิมเอาไอ้ใหม่
พี่หม่ำเออ
ไอ้ใหม่กับไอ้หม่ำ
ไอ้ไม้กับไอ้หม่ำ
เอาไอ้ใหม่กับไอ้หม่ำ
นี่แล้วมี
ชื่อก็คล้ายกันเนาะ ไม่มัม
อืมไม่มัมไม่มัมไม่มัม
ไม่มัม เออ
<laughs> เอาอะไรอีกนี่มาม่าไทย ซองละ เจ็ดสิบห้าเยนรวมภาษีแล้ว
เส้นเส้น
ประมาณซองละยี่สิบบาท
กระเทียมเจียว กระเทียมเจียวแล้ว
ไทย
อืม
ห่อเล็กนี่พอดีเนาะครั้งเดียวพอเนาะ
ร้อยหกสิบ
เอากระเทียมเจียวมาเนี่ย
เอามีหอไปเที่ยงเจือ
เออใส่ก๋วยเตี๋ยวที่ค้านทำ
เท่าใดเราสร้างของมาให้จักอันเนี่ย
สามร้อยแปดสิบ
พริกเราลืมดูพริกเผามีไหมอะ มาม่าสอง เส้นหมี่หนึ่ง
ที่เดียวเส้นเล็กบ่
แล้วแต่เธออยากเส้นหมี่ก็เส้นหมี่มา
ไป
มีอะไรอีกไหมนี่ลืมวะกระดาษเมื่อกี้อยู่ในถุงสีดำอะ
อันนั้นไง
ใบมะกรูด
เออ
กับอะไรอีก อันนี้ก็จะเป็นของประเทศไอ
เอาโหระพานำบ่
เวียดนามฟิลิปปินส์นะคะ
เสร็จแล้วเอาไปเสียบกระถางนะ
เอาเมื่อกี้ได้ลูกชิ้นไหมอ่ะ
บ่ได้ไงเนี่ย
อันนี้ของร้านอื่น ของร้านอื่นนี่วะของประเทศอื่น
เฮาก็บ่เฮาก็บ่ซื้อกินจักเที่ย
เวียดนามฟิลิปปินส์ อะไรนะ
ฮะ
คือบลองบลองเปิดใจของกินของประเทศอื่น
มาอยู่มา เออมาอยู่ประเทศ ญี่ปุ่นมาอยู่ต่างประเทศก็กินของไทยคือเก่า
<laughs> แล้วขนหิ้วของปิกบ้าน ได้แล้วบอก
ได้แล้ว
ปิกบ้านปิกบ้าน <laughs> เอารถถีบ
จักรยานก็ออกอย่างนี้จะออกอีกดีกว่านะ
ไปขี่ขึ้น
นี่ เขาบอกว่าน้ำมันแพงต้องใส่จักรยานใส่รถ
เออ <laughs> ยุคน้ำมันแพงค่ะ ปั่นจักรยานค่ะ ค่ะตอนนี้มาอยู่หน้า รถบัสแล้วค่ะ รอขึ้นรถบัสกลับบ้านกัน อ่ะ มาดูกันว่าทุกคนเป็นไงบ้างความรู้สึกวันนี้
ต้องถามแขกรับเชิญมาเป็นยังไงคลิปนี้
มื้อนี้ม่วนจ้ะมื้อนี้ม่วน โอ้ยเราบอกคู่หัว
เอาก็ต้องบอกภาษาบ้านเจ้าของนี่ล่ะ
แต่ของจ้ะ YouTube นะว่าสิกินอะไรนะ
บ้านมาแล้วค่ะ ขึ้นรถบัสกลับบ้านกัน นี่นะคะ ตอนนี้ถึงบ้านแล้ว ของไทยที่เราซื้อมาวันนี้ ก็มีเท่านี้เลยจ้า ก็จะมีใบมะกรูด หอมแดง หอมแดงนี่ หอมแดงนี่ประมาณ หกสิบบาทนะคะ อันนี้ก็ หกสิบบาทเหมือนกัน ส่วนนี้เป็นผักชีลาว สองร้อยห้าสิบเยน ก็ประมาณแปดสิบบาท อันนี้เป็นเค้กมะพร้าวอ่อนหกร้อยเยน หกร้อยเยนนี่ประมาณร้อยแปดสิบบาท อันนี้เป็นโหระพาหนึ่งร้อยแปดสิบเยน นี่ก็หกสิบบาท อันนี้หนึ่งห่อนี่หกสิบบาทโหระพานะคะ อันนี้มะม่วงหนึ่งลูก ลูกนี้ก็ประมาณเก้าสิบบาทนะคะ อันนี้ตะไคร้ ตะไคร้นี่ก็ประมาณห้าสิบบาท นี่ ก็ประมาณ แปด แปดต้น อันนี้เป็นลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นหมูนี่ประมาณร้อยเจ็ดสิบบาท อันนี้น้ำปลาร้านี่ก็ ขวดหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ สาคู สาคูนี่ก็เก้าสิบบาท อันนี้ ซีอิ๊วขาว ภูเขาทอง ฝาเขียว อันนี้ก็ร้อยยี่สิบบาท น้ำปลาตาทิพรส อันนี้ก็ขวดหนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้กระเทียมเจียว กระเทียมเจียวนี่ก็หนึ่งร้อยบาท อันนี้เป็น หน่อไม้ในน้ำยะนาง อันนี้ กระป๋องนี้ก็แปดสิบบาท อันนี้ก็ซื้อ เป็นมะพร้าวอ่อนมาทำขนม อันนี้ก็แปดสิบบาทนะคะ นี่ก็เป็นร้านไทยในญี่ปุ่นนะคะ ที่ซื้อมาวันนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ